สัญญา IZONE จะสิ้นสุดลงสิ้นเดือนนี้ แล้วนาโกะถือว่าคุ้มไหมสำหรับการเติบโตในวงการ K-POP กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตามรับไปด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะฮะ ตามชื่อกระทู้เลยละกัน เราโดนนาโกะตกเข้าด้อมมา แอบหวังลึกๆว่าจะได้เห็นน้องในวงการ K-POP ต่อ ถ้ากลับเกาะคงตามยากมากๆ น้องถือว่าคุ้มไหมสำหรับการเดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลี แล้วน้องมีโอกาสจะอยู่ต่อเกาหลีไหม หรือจะกลับเกาะไปอยู่กับ โฟร์ตี้เอท กรุ๊ปแบบเดิม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ถือว่าเสียโอกาสนาโกะในตอนนั้น คือเอสใหม่ คู่กับมิคุนำพาฮากาตะในอนาคต แต่คิดว่าคนนอก โฟร์ตี้เอท จี รู้จักน้องเยอะขึ้น ตอนคอนออนไลน์ของ เอ็ม เน็ต แฟนคลับละตินของนาโกะเยอะเหมือนกันที่ถือป้ายเชียร์ เด็กรุ่นใหม่ โฟร์ตี้เอท จี รู้จักไม่กี่คนเอง ดูจากยอด เอส เอ็น เอส นะ รุ่นพี่เก่าๆ ยอดเป็นแสน น้องมาประจวบเหมาะพอดี ระยะเวลาช่วง เอช เค ที เพิ่งสองซิง แถมโครงสร้างหลังเอฟเฟกต์มาโฮฮง ตอนนั้น โฟร์ตี้เอท จี แยกบริษัท รวมกันยากไม่เหมือนตอนที่นาโกะอยู่มาอยู่ IZONE ทักษะการเต้นการร้อง น้องได้ใช้ skill บัลเล่ที่เรียนมาในการเต้นในการออกงาน แต่เสียเรื่องค่าย treat งานต่างชาติไม่ดี พวกซิงเกิลเกาหลีบวกญี่ปุ่น รวมๆเก้าสิ่งไปแล้ว น้องแนวแนว friendly เข้ากับคนง่าย เห็นไปแวะหาสาวๆหลายวงเหมือน ล่าสุดเจอขวัญใจอย่างทไว้ ได้ไปกินข้าวด้วยกันกับจีฮโย ความเห็นที่สองนะครับผม ถ้ามองในแง่ของธุรกิจ นาโกะน่าจะขาดทุนอยู่ เพราะไม่ได้รับผลตอบแทนล้นหลามมากนัก เป็นการกระจายฐานแฟนคลับเสียมากกว่า แต่ถ้าในแง่ของตัวนาโกะเอง คิดว่าน่าจะคุ้มไม่ใช่น้อย ระบบ ranking ที่ไม่มีเหมือน เอ เค บี ทำให้ความกดดันที่ต้องแข่งกับคนอื่นตลอดเวลาลดลงไป ด้านศักยภาพคงก้าวกระโดดมากๆ เพราะระบบเกาหลีค่อนข้างฝึกหนัก คงได้อะไรมากจากการทำงานต่างประเทศ ส่วนตัวในแง่ความสุขส่วนตัว นาโกะน่าจะผ่อนคลายมากกว่าตอนอยู่เกาะ ความคิดเห็นที่สามนะครับผม เอ เค บี เอช เค ที ตอนนี้ก็ใช่ว่าจะ peak ในนิปปอน เผลอๆ IZONE ทำผลงานดีกว่าด้วยซ้ำ ถ้าอยู่ เอช เค ที ตั้งแต่ต้นคงเป็นตัวท็อปก็จริง แต่ถ้าเทียบกับอยู่เกาหลีแล้วได้แฟนคลับทั่วโลก แถม skill ร้องเต้นบวกประสบการณ์ในเกาหลี คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม และกับนิปปอนก็ไปต่อยอดต่ออีก ภาษีก็ดีกว่าอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม มองว่าคุ้มเพราะเพิ่มทางเลือกในเส้นทางไอดอลของตัวเอง ความสามารถร้อง ลบเต้นทุนเดิมก็ดี มาอยู่เกา up level ไปอีกระดับเลย ได้เพิ่มฐานแฟนคลับนอกประเทศญี่ปุ่น คือแม้จะเป็นตัวท็อปใน เอช เค ที แต่อย่าลืมว่าต้องแข่งกันเยอะมากๆ กดดันมากกว่า แถมระบบการซ้อมการดูแล ฝั่งเกาดูแลดีกว่า การฝึกเกาก็เข้มกว่า ในมุมพัฒนาตัวเองยังไงก็ได้เยอะกว่า ยังไม่รวมจังหวะมีโควิดอีก กิจกรรมฝั่งเก่ายังมีให้ได้ตามได้เห็นตลอดเรื่อยๆ Airtime ก็แบ่งแค่ สิบสอง คน ไม่ต้องลุ้นเยอะ ไม่ต้องเครียดว่าจะติดเซมไหม ไปคิดเรื่องทำผลงานให้ดี แข่งกับวงอื่นแทน แถมตอนนี้ฝั่ง โฟร์ตี้เอท จี ญี่ปุ่นเหมือนพยายาม save ตัวเองเลย ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เพลงก็ออกไม่เยอะ แถมโดน โฟร์ตี้ซิก จี กบอีก ความเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าว่ากันตามตรงใน สาม J-Line น้องเป็นคนที่มาแล้วได้ไม่คุ้มที่สุดแล้วในแง่การเติบโต ไม่นับเรื่องที่ชีวิตติ่ง complete นะ เพราะอีกสองคนที่เหลือมาแล้วมีแต่ได้กับได้ อย่างซากุระก็คือชนเพดานบนในญี่ปุ่นแล้ว ส่วนฮิจังเนี่ยเหมือนกำลังจะขาขึ้น แต่ก็ไม่แน่นอน ส่วนของนาโกะนี่ เอช เค ที ก็วางมาแล้วให้เป็นคู่กับมิคุริน อนาคตในระดับ โฟร์ตี้เอท จี ถือว่าไปได้สวยเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าน้องมาแล้วไม่ได้อะไร มีแต่ข้อเสีย ข้อดีของน้องได้ทั้ง skill ด้านการเต้นร้อง ฐานแฟนคลับก็เพิ่มเยอะ แล้วอานิสงส์ไปยัง เอช เค ที ก็มี ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าในเกาถึงขนาดมีบ้านแฟนคลับมิคุรินอยู่ แต่จริงๆผมมองว่าน้องเดบิวต์ในเกายังไงก็เป็นเรื่องที่ยากครับ ไม่อยากบอกเป็นไปไม่ได้ แต่เปอร์เซ็นต์มันต่ำมากๆ ถึงแม้ว่าทักษะภาษาเกาน้องจะดีสุดในสามคน และมีทักษะพื้นฐานการร้องและเต้นที่ดี แต่ความสูงของน้องก็เป็นดาบสองคม ถึงแม้ว่ามันจะน่าเอ็นดูในวงการเกา แต่อุปสรรคจะเกิดกับวงที่น้องไปเดบิวต์ด้วย ขนาด ไอซ์ วัน เองที่ความสูงเฉลี่ยไม่ได้สูงมาก เทียบกับวงใน gen เดียวกัน แต่น้องก็เกือบหลุมเลย เด็กรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเดบิวต์เนี่ย เดี๋ยวนี้ซัดกัน หนึ่งร้อยหกสิบ ปลาย เกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วทั้งนั้น มันก็เลยเป็นอะไรที่โชคร้ายของน้องจริงๆ คือสมมติถ้าน้องขยับมาประมาณฮี่จัง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบ ผมว่าไม่ยากที่จะมีค่ายดึงไปแล้ว ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปนะครับผม คุ้มไหมไม่คุ้ม สุดในแง่ชื่อเสียงที่ได้รับกลับมา ถึงจะเทียบหรือไม่เทียบกับสาฮีจัง ถึงแม้ว่าฐานแฟนคลับจะเพิ่มจากเดิม แต่ยังไม่ปังขนาดนั้น ตอนแข่งน้องมีความโดดเด่นเรื่องเสียง การเต้น หรือความน่ารักตัวเล็กน่าเอ็นดู แต่พอจบรายการมันคือของจริง การแข่งขันมันสูงมาก น้องเสียเปรียบที่ความตัวเล็กมากๆ และเนื้อเสียขึ้นจมูก ทำให้ drop กว่าหลายคนจริงๆ เอาแค่เทียบกันในวงการปรับลุคก็เป็นไปได้ยากคือลุคนี้น่ารักได้ แต่ถ้าเป็นลุคอื่นก็ทำได้นะ น้องดูพยายามมาก แต่ก็ยังไม่เนียนตา เพราะหุ่นส่วนสูง และเนื้อเสียงจะไม่ส่งให้น้องปรับลุคไปแบบอื่นเลย นอกจากน่ารัก ความคุ้มในครั้งนี้คือการพัฒนาความสามารถและความสุข ความผ่อนคลายในการทำงาน อันนี้เห็นได้ชัดการร้องเต้นก็คือก้าวกระโดด ความสวยด้วย น้องหน้าสวยมากๆ สวยน่ารักจริงๆ แต่ตัวน้องก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง ใครไม่ดันมีส่วนไหมก็มีอยู่เหมือนกัน การจะอยู่ต่อถ้าเป็นในเกาหลีก็เป็นไปได้ แต่น้องจะยังคงไม่โดดเด่นน่ะ การแข่งขันในไอดอลเกาหลีสูงมากจริงๆ ยิ่งรุ่นหลังๆเนี่ยพร้อมใช้กันหมด ทั้งหน้าตาหุ่น ส่วนสูง เต้นร้อง ถึงนาโกะจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น แต่ก็จะแข่งขันในสนามนี้ลำบากนะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ตอนแรกคนส่วนใหญ่บอกว่าไม่คุ้ม ผมก็คิดแบบนั้น แต่ดูสถานการณ์ โฟร์ตี้เอท จี ตอนนี้คิดว่าคุ้มครับ เพราะโควิดด้วย ช่วงนี้ โฟร์ตี้เอท จี เลย drop กว่าตอนไปเยอะ ซิงเกิลล่าสุดออกครบปีแล้วมั้ง อยู่ ไอ จี Award ก็ได้พัฒนาภาษา skill เต้นร้อง แถมเจอไอดอลของตัวเองอีก ไปกินไอติมด้วยกันด้วย <laughs> ฮ่าผมว่าสำหรับน้องคิดว่าคุ้มแล้วล่ะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ